วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ random ถ้าหัวข้อนี้ดึงดูดคนมา อาจจะเป็นโชคชะตาก็เป็นได้นะคะ หัวข้อนี้นะคะ เป็นของพลังงานชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันกับหัวข้อที่ว่า เวรกรรม อโหสิกรรม คุณสามารถที่จะอโหสิกรรมกับคนที่ทำให้คุณเสียใจ โดยเฉพาะคนกลางที่เป็นคนของเราปันใจไหมคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาตอบโจทย์กัน และเราจะมีสี่หัวข้อพยากรณ์ใหญ่ๆในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวราศีแล้วก็นักษัตรของเขาจะปรากฏขึ้นมารวมถึงคุณและคู่ของคุณสิ้นสุดแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมือที่สามรู้ทั้งรู้เขาจะยุติไหมอ่ะ เดี๋ยวว่ากันว่าคนคนนั้นจะยอมปล่อยไหมนะคะ แล้วเวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหม และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ คุณอโหสิกรรมให้กับคนที่หักหลังคุณได้หรือเปล่า วันนี้จัดให้อย่างสะสมสาแก่ใจ คำพูดทุกคำพูดมาจากพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ และอาจจะบางครั้งอาจจะแรงนะ ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้นะคะ ตอนนี้เราจะเปิดไพ่สามใบเพื่อเป็นตัวแทนพลังงานของชาวธาตุดิน ขอดูเขาเรียกว่าอารมณ์ของคุณหน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์ วาสนา Amazing Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ เรามาเข้าสู่โหมดของพลังงานอุณหภูมิในตัวของคุณกันดีกว่านะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ใบแรกค่ะ มือที่ โอ้โห ต้องไพ่ ต้องบอกว่าใบนี้เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามดีกว่า เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่เป็นเลขคู่อีกต่อไปนะคะ ขึ้นมาตำแหน่งแรกเลย นั่นหมายถึงคุณ คุณเจ็บ คุณโกรธ คุณหมายหัวเขาไว้ได้เลย คุณรู้สึกว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย คนคนนี้บางทีคนที่เจอเนี่ย แล้วเป็นไพ่ตำแหน่งแรกนะคะ นั่นหมายถึงคนคนนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะ จนคุณรู้สึก โอ้โห สุดๆนะคะ คนกลางค่ะ ขอดูพลังงาน โอ้โห จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่าความรักครั้งนี้มันมีเกณฑ์ของความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้น คือสามใบนี้คืออารมณ์ของพวกคุณนะคะ ต้องบอกว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยมีบุคคลที่สามมีแฟนของเราและมีตัวคุณปรากฏขึ้น คุณรู้สึกว่าเวลาที่เขาบ้าเห่อหรือเห่อสาว หรือเห่อหนุ่ม หรือเป็นไปเป็นชู้ หรือว่าไปเป็นแบบบริหารเสน่ห์ เขาจะปนเปื้อและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ บุคคลที่สามอ่ะ ดูอู้ฟู่ฟู่ฟ้า แต่ในขนาดของคุณนั้น แทบจะรู้สึกกระเบียดกระเสียนเพื่อครอบครัว มันเหมือนกับว่าเกิดการแร้งแค้นขึ้น ซึ่งคุณจะสังเกตได้อย่างง่ายๆเลยว่าเขาแต่งตัวดีขึ้น เขาใช้ของแพงมากขึ้น เขาออกนอกบ้านมากขึ้นและเมื่อข่าวถึงหูคุณ คนคนนั้นที่เป็นบุคคลที่สามก็ดูฟู่ฟ้าซะเหลือเกิน แต่ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในติดลบ ติดลบ และก็ติดลบ อ่ะ จัดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันช่วงไพ่ขยายดวงนะคะ ไพ่จะขยายดวงและเป็นไพ่เล่าเรื่องด้วย จะขยายขอบเขตเรื่องราวของคุณ จะมีราศีแล้วนักษัตรของเขาปรากฏขึ้นนะคะ ถ้าราศีหรือนักษัตรเขาตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้คุณฟังให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เขาคนนั้นนะ หรือเธอคนนั้นหรือคนกลางคือคนของคุณก่อน เดี๋ยวเช็คราศีคนของคุณก่อนนะคะ บางทีราศีที่บอกไปเนี่ยอาจจะตรงกับคนของคุณและคนอีกคนหนึ่งด้วยนะ ดังนั้นลองเชื่อมโยงดู บางทีนะ คลิปเนี่ยที่ปล่อยไปแล้วนะคะ ในหัวข้อเนี่ย บางคนนะ บอกราศีแล้วนักศาสตร์ตรงทั้งสามคนเลย อืม รวมถึงตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นต้องเช็คตัวของเราตัวของเขาและอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางค่ะ เข้าสู่ช่วงไพ่เล่าเรื่อง ไพ่จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นภาพรวมใช้วิจารณญาณ ไม่ได้นำเรื่องราวของคุณมาตั้ง ดังนั้นฟังไว้แล้วก็พินิจพิเคราะห์ ฟังไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ นักพยากรณ์เปิดนะคะ ในเรื่องของการสอนไพ่พยากรณ์นะ สอนไพ่พื้นฐานหมอดู เจ็ดสิบแปด ดอ ประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บ้านนะคะ ไพ่ไรเดอร์เวท รวมถึงการผสมผสาน สิบสอง ภพเรือนชะตาโหราศาสตร์ไทยเข้าสู่การพยากรณ์กับไพ่ยิปซี โอ้โห อุดทุกช่อง อุดทุกแบบทุกเรื่องราวที่ลูกดวงจะอยากรู้เลยนะ ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ลองเช็คดูนะคะ ตรงกับใครบ้าง ได้แก่คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คราศีอีกครั้งนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะ ลองดูซิว่าตรงเขาตรงคุณตรงอีกคนหรือเปล่า และถ้าเป็นนักษัตรนะคะ เชื่อมโยงให้ตรงนักษัตรก็ได้ ถ้าไม่ตรงราศีลองเช็คนักษัตรนะคะ เป็นคนที่เกิดปีชวด ปีกุล ปีมะโรง มะเสง มะเมีย และปีมะแม่ค่ะ นี่คือนักษัตรของเขานะคะ เมื่อเราได้นักษัตรแล้วนะ เรามาเข้าสู่เรื่องของการพยากรณ์ในภาพรวมกันก่อนนะคะว่าคุณและคู่ของคุณนะคะ สิ้นสุดวาสนาต่อกันและยัง ต้องบอกแบบนี้ความรักของคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานความรักที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของกันและกันจริงๆ เป็นความรักโดย โดยคู่ของกันและกัน นั่นหมายถึงคุณกับเขาเป็นคู่กันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นคู่แล้วจะจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกคนก็จะมีวิบาก ก็คือวิบากกรรมของแต่ละคู่แตกต่างกันออกไปนะคะ อุ้ยเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางของความรักใช่หรือไม่ มันเป็นโชคชะตาค่ะ ที่นำพาให้คุณทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกัน กว่าคุณจะรักกันตกลงปรงใจจะมาใช้ชีวิตหรือมาเป็นคู่รักกัน มันก็ผ่านบททดสอบมานะคะ บางทีบางคู่ก็อาจจะรักรักเลิกเลิกหรือห่างกันแล้ว แล้วกลับมารักกันใหม่ แต่สุดท้ายบางคู่ก็ราบรื่น แต่คำว่าราบรื่นก็ไม่ได้การันตี หรือการที่เราเราได้ทดสอบหัวใจกันมาด้วยอุปสรรคต่างๆ ก็ไม่ได้การันตีว่ารักนี้จะยืนยง เพราะว่ายังคงมีเส้นของวิบากกรรมนะ กระจกกรรมนะยังมีอยู่นะคะ เราฝืนชะตาไม่ได้ เมื่อถึงเวลาวิบากกรรมหรือบททดสอบความรักของคุณมักจะเกิดขึ้น ความรักความผาสุกการเจอกัน การสบตากันเมื่อแรกรักของกันและกันของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ต้องบอกหมายถึงการสร้างครอบครัว การมีความคิดมีเป้าหมายร่วมกันที่อยากจะสร้างครอบครัว ความรักของคุณไปในทิศทางที่โชคชะตานำพา ทำให้ทุกคนก็มองเห็นถึงจุดเริ่มต้นของความรัก ทุกคนก็ดีใจกับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ พวกคุณเดินทางตามเส้นทางของความรักที่สวยงาม ตามชะตาตามฟ้าที่ลิขิตนะ ขีดเส้นให้คุณทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้แชร์ความรู้สึกกัน และได้เขาเรียกว่าแลกกายใจกันเนาะ อืม แต่อย่างที่บอกค่ะ ตอนคบกันก่อนคบกันก็มีวิบากหนึ่ง บางคนแต่งงานก็จะเจอวิบากกรรมหนึ่ง ทุกคู่มีเกณฑ์เจอค่ะ เพียงแต่ว่าจะมากน้อยหนักเบานะคะ บททดสอบนี้การเดินทางเริ่มยากขึ้น ยากขึ้นเพราะอะไร เป็นการทดสอบกระจกกรรม และมันเป็นแต่สวรรค์ นั่นหมายถึงว่าคุณเจอวิบากกรรมที่ถูกลิขิตด้วย ด้วยกรรมที่มาจากการกระทำถ้าเราเชื่อในตำแหน่งของการเวียนว่ายตายเกิดเราเชื่อในเรื่องของภพชาตินั่นหมายถึงเราจะมีวิบาก ให้เรามาเจอกันมีทั้งกรรมกรรมสัมพันธ์ด้านดีกรรมสัมพันธ์ที่เป็นคู่ครองกรรมสัมพันธ์ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตต่อไปแล้วเราจะเป็นคู่แบบไหนก็อยู่ที่คู่ของคุณพัฒนาในภพปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามเมื่อทุกอย่างมันมีการข้ามภพข้ามชาติอุปสรรคชิ้นใหญ่ของคุณก็มาถึงคือตำแหน่งนี้ค่ะบุคคลที่สามที่ก้าวเข้ามาทางสามีของคุณหรือทางภรรยาของคุณเอาเป็นว่าคนกลางเนี่ยเข้ามาทางคนกลางมันทำให้ความสุขของคุณดูหม่นหมองการเงินดูกระจัดกระจายไม่แน่นอนความมั่นคงดูไม่แน่นอนปะ เราไปตอบโจทย์กันดีกว่าว่า คู่ของคุณณเวลานี้สิ้นสุดวาสนาซึ่งกันและกันหรือยังคะยังค่ะยังไม่อยู่ในเกณฑ์สิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวขอบังบังนิดนึงนะเพราะว่าเป็นไพ่โอเค ยังคงอยู่ยังไม่สิ้นสุดนะคะโดยเฉพาะบางความสัมพันธ์ที่มีบุตรอยู่ด้วยกันหรือการตั้งครรภ์หรือการมีน้องหรือการมีลูกในวัยเรียนก็ตามนะยังมีเรื่องของศีลธรรมอันดียังมีการรู้ผิดรู้ถูกรู้ชั่วนะเพราะฉะนั้นณเวลานี้คู่สัมพันธ์ของคุณความรักของคุณกับเขายังไม่อยู่ในเกณฑ์สิ้นสุดยังอยู่ในภพที่ดีเพียงแต่ว่าอุปสรรคเนี้ยมันมาไม่โดยไม่ทันตั้งตัวไอ้ความรักไอ้กิเลสการลุ่มหลง ความที่เขาปฏิบัติต่อคุณน่ะและตอนนี้เหมือนเขาทำตัวมีบทบาทเป็น เป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของชีวิต เป็นคนที่เกรี้ยวกราดอารมณ์ร้อนขึ้น แล้วเป็นคนที่อยากให้คุณน่ะต้องทำตามใจเขาทุกกระเบียดนิ้วเดี๋ยวนี้ทำตามฉันนะฉันสั่งนะเหมือนเขาข่มคุณพยายามข่มคุณพยายามวางอำนาจพยายามที่จะใช้เสียงดังคำรามเพื่อให้คุณน่ะอยู่ในกรอบหรือว่าในมุมที่เขาคอนโทรลได้นะคะ และบางครั้งคุณจะรู้สึกได้ว่าณเวลานี้เขามีเกณฑ์แต่งตัวมากขึ้นมีเกณฑ์ ขยับรูปแบบการแต่งตัวการใช้ของความฟุ่มเฟือยที่เกิดขึ้น และคุณรู้สึกได้คือนิสัยเขาเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยและสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันไม่ได้มาจากคุณสังเกตเนาะมันมาจากการกระทำและพฤติกรรมของเขาที่เปลี่ยนไปโดยชัดเจนเปลี่ยนไปให้คุณเห็นรู้สึกได้โดยที่คุณยังไม่ได้เอ๊ะอะไรด้วยซ้ำไปและนี่แหละค่ะมันส่งผลให้คุณรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ไม่ปกติภายในความสัมพันธ์แต่ถ้าถามว่าคุณและคู่ของคุณสิ้นสุดแล้วหรือยังถ้าเป็นพลังงานไพ่ชุดนี้แถวนี้คือคำตอบว่ายังไม่สิ้นสุดแต่อยู่ในช่วงของ เอ่อ อารมณ์ที่แปรปรวน ความไม่เห็นเราดี หรือการหาย การยืนหายใจของเราดูผิดที่ผิดเวลาไปหมด พูดอะไรก็ผิด นั่งเฉยๆก็ผิด ปกติกูก็ไม่เคยผิดเนาะ แต่ทำไมช่วงนี้ผิดจังเลย อารมณ์นี้จะเกิดขึ้นนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ ถ้าโชคชะตานำพามา บางทีหัวข้อนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้น ลองฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ การพยากรณ์เป็นไปตามหน้าไพ่ คำพูดบางคำอาจจะดูไม่สุภาพ แต่มัน มันเป็น มันเป็นการกระแทกของไพ่นะคะ ก็ ก็เอ่ยคำว่าขอโทษเอาไว้ก่อนนะ ส่วนใครที่บอกว่าหัวข้อนี้แรงจังเลย ฉันคิดว่าชีวิตนี้จะไม่เจอ อย่าเพิ่งคิดว่าจะไม่เจอ เพราะว่า อืม ต้องใช้คำว่าถ้า ถ้าเราดูในยุคสมัยที่อะไรอะไรก็ล่อแหลมเนี่ย ถ้าเรายังคงคิดว่าเราอยู่ในเส้น เส้นแห่งบุญดี เราทำบุญทุกวัน เราวิ่งอยู่ในทุ่งสวนดอกไม้ลาเวนเดอร์ เราคิดดีพูดดีแล้วเราจะไม่เจอแฟนหักหลัง อย่า อย่านะ อย่าคิดแบบนั้น เห็นที่เข้าวัดเนี่ยก็คือแฟนหักหลังนะ ไปพักใจกันก็เยอะนะคะ อืม ไปชาร์จพลังกลับมาเพื่อให้นิ่งกับความรู้สึกนิ่งกับเหตุการณ์ก็เยอะอยู่นะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ถ้าคลิปนี้เหนือกาลเวลาไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่ใครมาเจอในครั้งแรกนะคะ ให้ถือเป็นคำตอบหรือเป็นเรื่องราวบางอย่างที่เอ๊ะได้ในใจ และไม่มีวันหมดอายุใครมาเจอเมื่อไหร่เมื่อนั้น แม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เรามาว่ากันที่หัวข้อที่สองนะคะ มือที่สามรู้ทั้งรู้จะเลิกไหมไปค่ะ โอ้โห ณ เวลานี้เหมือนไม่เลิกค่ะ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าปรบมือข้างเดียวก็คงไม่ดังเนาะ มันมีคนช่วยปรบ มีคนช่วยสนับสนุนช่วย support อยู่ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่ารู้ทั้งรู้แต่ทำต่อไป เพราะว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้นะคะ อาจจะได้จากการปรนเปรอจากการหลงผิด เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หรือการหรือว่าคนกลางคือคนของเราเนี่ย โอ้โห ทุ่มเทนะคะ รู้ทั้งรู้แต่ทำต่อไปค่ะ ก็มันเป็นเงินเป็นทอง เดวิล กิเลส ตัณหาราคะ ความเป็นมายา ความโลภ ความ ความพิศวาส หรือแม้กระทั่งผีหาซาตาน มันครอบงำครอบสิงไปแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาโดนของ ไม่ใช่เลย แต่คู่นี้รู้สึกถึงการดึงดูดกันด้วยความผิด แล้วก็เหมือนมันทำให้หลงผิดมัวเมา ลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับกาเมอยู่กับเรื่องของกามกิจ อยู่กับเรื่องของการลักลอบได้คบหาอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่พลังงานบวกบวกกับบวกด้านมืดด้วย นั่นหมายความว่ามือที่สามรู้ทั้งรู้ เขาจะเลิกไหม สองใบบอกไม่เลิกค่ะ แถม จัดเต็มจัดหนักด้วย นะคะ จัดเต็มจัดหนักโดยมือที่สามเนี่ยแหละค่ะ แม้กระทั่งคนกลางที่หูเบานะคะ หูเบาใจเบาตอนเนี้ย ก็คือมีเวที่แบบว่า เออ เราไม่อยากจากกัน แต่เธอจะต้องไปจากทางนั้นนะ เพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกัน มีการกีดกัน มีการให้คนกลางเลิกกับเราค่ะ แหม นะคะ แม่ก็ อืม จะเรียกมันว่าอะไรดี ยอดหญ้าเนาะ มันบังคับให้คนกลาง แล้วคนกลางก็มีเขาเนาะ ก็จะมาเลิกกับเราเนาะ อืม เพราะเขารู้สึกว่าเราเจอกันช้าไป เรารักกันเหลือเกินนะ คุณต้องไปทิ้งอีกคนนึง ทิ้งนะ ถุงดำเลย ทิ้งเขาซะนะคะ ดูไพ่เต็มค่ะ คนกลางต้องไปทิ้งบางอย่างที่มีลูกผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงนี้ที่เศร้า มันจะเป็นเหมือนเรา เขา บุคคลที่สามใช้มายา ใช้ความลุ่มหลง ใช้ความพิศวาส ใช้ความบ้าเห่อ ของคนกลางตอนนี้ที่กำลังแบบเห็นผิดเป็นชอบเนี่ยนะคะ บอกให้คนกลางเนี่ยพยายามผลักไสหรือตัดสินใจในการทิ้งเรานะคะ เพราะว่าเราสองคนนี้รักกันมากขาดกันไม่ได้แล้วเนาะ เราเจอกันช้าไปแต่เราอยู่ด้วยกันได้ คุณไปเลิกกับเขานะ และสุดท้าย The World เราจะได้อยู่ด้วยกันนะ เราก็จะมาอยู่ด้วยกันนะ มันมีแค่เรากับเขานะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกัน โอ้โห หอยหลอดเนาะ เออ บอกให้คนกลางมาเลิกกับเรา แล้วคนกลางก็ดูจะ เอออห่อหมกนะคะ เอออห่อใบตองไปด้วยนะ จะมาเลิกกับเรานะคะ แต่ว่าเส้นวาสนาคุณยังไม่ขาดเนาะ นั่นหมายถึงว่าตัวของภพ ความสัมพันธ์มันยังไม่ขาด มันยังมีเรื่องของบุตร มีเรื่องของงานแต่งงาน มีเรื่องของธุรกิจที่คลอดออกมา มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นระหว่าง ระหว่างที่คุณคบกับเรา เขาคนกลางคบกับเราเนี่ย มันยังมีมากมาย ยัง ยังไม่สิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความเร่าร้อน ความร้อนอกร้อนใจจึงเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่พยายามผลักดันให้สิ้นสุดไวๆ The World ค่ะ ฉันกับคุณจะได้อยู่โลกใบเดียวกันนะ อยาก อยาก อยากเดินตีคู่นะ เออ ไปไหนมาไหน อยากเดินตีคู่แล้วนะ อ่ะ รู้ทั้งรู้ก็ไม่เลิกค่ะ แถมบอกให้เขามาเลิกกับเราอีก เวรกรรมจริงๆนะ ไป ข้อที่สามค่ะ เวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหม อ่ะ ใบที่หนึ่ง เวรกรรมตามทันไหม ใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นค่ะ ไม่อ่านหนังสือมาทำข้อสอบก็ตก เออ เพราะฉะนั้นใครทำอะไรไว้ได้ ชีวิตต้องเจอความยุ่งยากแน่นอน ใครขีดเส้น เส้นเบี้ยวก็เราขีดเอง เพราะฉะนั้นเจอแน่นอน High Priestess คนที่เจอลำดับแรก ไม่ใช่คนกลางค่ะ แต่เป็นบุคคลที่ไพ่ตำแหน่งหนึ่งนั่นเอง ไพ่ใบเดียวกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่คือตำแหน่งเดียวกันเลย เขาหมายถึงว่าเวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหม ตามทันค่ะ แต่ตามทันในตำแหน่งของคนที่มาเป็น คนทำร้ายครอบครัวคุณ รู้ทั้งรู้แต่ศีลธรรมขัดเกลาไม่ได้ มีแต่ซาตานเข้าครอบงำนะ เพราะฉะนั้นคนที่เจอคนแรกก็คือบุคคลที่สามค่ะ ไพ่ขึ้นมาแล้ว โอ้โห เจ็ดดาบค่ะ เขาจะเจอของเรื่องของการทำอะไรก็จะติดขัดนะคะ ทำอะไรติดขัดไม่ค่อยผ่านไม่ราบรื่นนะคะ หรือจะทำธุรกิจการค้าก๊อปปี้ใคร หรือจะทำเลียนแบบใคร คนอื่นประสบความสำเร็จตัวเขาจะดูยุ่งยากและติดขัด ตำแหน่งนี้ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ จะดูยุ่งยากดาบล้อมทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่สามเจอหนักทั้งซ้ายและขวา เจอสิ่งที่เรียกว่าคำนินทา นอกจากเขาจะรู้น่าชื่นอกตมมากกว่านะ แบบใครนินทาก็ไม่ได้นินทาต่อหน้านี่เนาะ แต่จริงๆอะใจเขาร้อนลุกเป็นไฟค่ะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ราบรื่น โอ้โห เก้าดาบนะ บุคคลที่สามเจอหนักติดขัดบล็อกไปหมดเลย ไม่ราบรื่น ไปทางไหนก็มีแต่ทางตัน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จนกว่าจะหมดวิบากกรรมเขาถึงจะมองโลกได้สดใส ดังนั้นชีวิตของบุคคลที่สามมืดบอด และพูดง่ายๆ บุคคลที่สามที่แย่งแฟนคุณนะตอนนี้น่าจะไม่ น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำ เขาอาจจะเคยทำพฤติกรรมเลวร้ายแบบนี้กับคนอื่นมาแล้วก็ได้ แล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้ แต่ณเวลานี้เขาดันมีเส้นวิบากมาแตะกับครอบครัวคุณพอดีนะคะ ดังนั้นเขาก็ทำเหมือนเดิม เขาเรียกว่าคนเคยแย่งเข้ามาก็จะต้องแย่งต่อไปเหมือนผีไม่มีเสาเรือนเนาะ ต้องหาเสาเรือนสิงนะคะ ต่อมาค่ะ คุณอโหสิกรรม เรื่องถูกหักหลังได้ไหม อโหสิกรรมได้ไหม เอ๊ะ แต่ทำไมเวรกรรมตามทันบุคคลที่สามไพ่คนกลางไม่ค่อยเด่น เดี๋ยวขอดูหน่อย มันต้องขึ้นบ้างแหละ เดี๋ยวขอดูบุคคลคนกลางหน่อยจะได้รับวิบากกรรมอะไร คนกลางไม่ค่อยได้เจอวิบากกรรมแฮะ นั่นหมายถึงเขาคุณอาจจะอโหสิกรรมเนาะ จะมีหลายฝ่าย หลายฝักหลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาพูดให้เขาอะหูตาสว่างหายจากความมืดบอดนะคะ และกลับมาเป็นครอบครัวโอเค มีหลายคนนะคะ และให้โอกาสเขา โอ้ ในจุดนี้แสดงว่าคนกลางมีโอกาสกลับมา เยียวยา รับผิดชอบ ขอโทษ ขออโหสิกรรมกับคุณนะคะ โดยที่ ชีวิตเขาก็จะเจอกับความยุ่งยาก มีหลายคนน่ะพยายามพูด ทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหาย ให้เห็นแก่ลูก ให้เห็นแก่ธุรกิจ ให้เห็นแก่ครอบครัว ให้เห็นแก่ความสัมพันธ์ที่มียาวนาน ให้เห็นแต่หน้าตาหน้าที่การงานในสังคม แสดงว่าหลายฝักหลายฝ่ายเข้ามามีบทบาทในการพูดในการจัดการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ให้มันเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามานะคะ ช่วยในเรื่องของการพูดหรือเจ้านาย จนทำให้เขาเนี่ยหูตาจากมืดมัวกลายเป็นสว่างขึ้น รู้จักผิดชอบชั่วดีนะ ก็เลยวิบากนั้นก็เลยไปแตะที่บุคคลที่สามนะคะต่อมาค่ะ คุณอโหสิกรรม เรื่องถูกหักหลังได้ไหม โอเค ในวันที่เขากลับมาขอโทษ คุณอโหสิกรรมได้ไหม คุณอโหสิกรรมได้ แต่ไม่ได้ไว้วางใจ เพราะว่ามีหลายคนพูดให้คุณแบบว่าใจเย็น ไพ่เดท ความรักที่คุณมีให้เขา ความเชื่อใจ ความเชื่อแบบสนิทใจ ความศรัทธาและความภูมิใจในตัวเขา มันตายไปแล้ว คนคนนั้นที่เคยอ่อนต่อโลก ที่เคยใจดีแบบคุณมันตายไปแล้วอะมันกลายเป็นความทรงจำ เพราะฉะนั้นคุณเอา คุณใช้คำว่าปล่อยวางเพื่อไม่ให้ตัวเองทุกข์ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่คุณไม่ใช่คนเดิม ตัวคุณน่ะไม่ใช่คนเดิมนะคะ มีความระแวง มีความไม่โอเคนะ มีความรู้สึกถึงความเจ็บใจที่มันแบบทำไมต้องทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ปฏิบัติอะไรแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรกระแทก เพียงแต่ให้เวลามันเยียวยามากกว่านะคะ คุณเข้มแข็งมากขึ้น ไพ่สเตรนนะคะ เข้มแข็ง มีความเป็น เอ่อ มีความ มีจิตใจที่เข้มแข็งสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคุณเริ่มรักตัวเอง มีบทบาทในการรักตัวเองมากขึ้น เริ่มเรียนรู้ถึงความไม่แน่นอนของสัจจะความรัก คุณเริ่มที่จะมองหาจุดในการ support ตัวเอง การดูแลตัวเอง การเยียวยาตัวเอง รวมถึงคุณเริ่มที่จะให้คุณค่ากับตัวเองด้วยการเรียนรู้อะไร สร้างเงินสร้างทอง คือเหมือนคุณรู้สึกแบบ ฉันไปไหนคนเดียวได้ คือเรื่องเนี้ยมันทำให้คุณกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้มแข็งค่ะอือหือ แปดดาบ เพราะคุณเป็นคนที่ลืมยาก แล้วครั้งนั้นน่ะมันเป็นครั้งที่หนักมาก ดังนั้นตรงเนี้ยมันก็แค่เก็บเอาไว้ในความทรงจำ เก็บเอาไว้ในหนังสือในไดอารี่ที่เคยเขียน ใน ในฉากเรื่องหนึ่งของชีวิต แล้วก็ไม่คิดจะรื้อฟื้นมันออกมา เพราะรื้อฟื้นปุ๊บมันจะเจ็บ ดังนั้นคุณจึงเลือกที่จะรักและเยียวยาตัวเอง ให้เวลาผ่านไป แต่เวลาผ่านก็ไม่ได้ลืมนะ เพียงแต่มันไม่เจ็บเท่าวันนั้นไม่เจ็บเท่าเมื่อวาน และมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณจะกลายเป็นคนใหม่โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ นี่คือพลังงานนะคะ คุณจะเป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็จะใช้ชีวิต โดยที่ใช้คำว่า ปล่อยวาง คุณไม่ได้อโหสิกรรม คุณปล่อยวาง คุณปล่อยวางเพื่อให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ ให้ทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยเข้าที่ และให้โอกาสเขาด้วยการปล่อยวาง แต่ยังคงกลายเป็นคนใหม่ที่ มองโลกไปอีกแบบหนึ่งเข้มแข็งมากขึ้นมากกว่าค่ะนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวธาตุดินเนาะ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ ชีวิตเรามันก็ดีแหละ แต่มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ บางทีคำว่ารักกันมาก มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะรักกันมากตลอดไป แล้วแต่ก็ยังดีใจกับคู่ใดก็ตามที่ความรักเนี่ยสามารถที่จะไปบรรจบจนวินาทีสุดท้ายกลายเป็นถือไม้เท้ายอดทองนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ทำกรรมดีร่วมกันจนวินาทีสุดท้าย ก็ถือว่าที่เขาอวยพรกันอ่ะมันดี แต่ระหว่างทางกว่าจะไปถึงไม้เท้ายอดทองเนี่ย คุณคิดว่าเขาราบรื่นหรอ มันก็ต้องมีเรื่องทุกคนละค่ะ นะคะ บางทีการกลับมาให้ให้โอกาสอีกครั้งของคุณอาจจะไปจนถึงถือไม้เท้ายอดทอง แต่มันจะมีอะไรเข้ามาในระหว่างเส้นทางนี้หรือเปล่าต้องมีจุดพักรบหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย ส่วนใครเจอคลิปนี้นะคะ แชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนได้ปลดล็อก ได้กลายเป็นคนใหม่ และได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ และเป็นความรักที่ดี แม้ว่าจะเป็นกับคนเก่า ก็ขอให้กลายเป็นความรักที่ดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ แบ่งปันนะคะ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ เพื่อสนับสนุนนะคะ ยาแก้ไอแม่หมอเนาะ เจ็บคอหรือ หรือใครจะปันบุญเรื่องของการปันบุญกับผู้เฒ่านะคะ อาหารผู้เฒ่า แล้วก็งานวิจัยของนักเรียนนิสิตนักศึกษา ก็ใต้ description นี้ก็จะมีเรื่องของการปันบุญเกิดขึ้นนะคะ ก็เราจะทำกันทุกๆเดือนก็เป็นสะพานบุญให้ วันนี้ลาไปก่อน ใครสนใจเรียนดูดวง ยินดีต้อนรับสู่อาคารเวทมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ